สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคในการแปลงนะครับไฟล์ Excel ให้ไปเป็น PDF เราจะทำยังไงนะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันกัน 3 เทคนิคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือใช้ shortcut นะฮะ Ctrl P นะครับหรือเหมือนเราจะปริ้นเอกสารนั่นเองนะฮะกด Ctrl กับ P นะฮะมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับหน้าปริ้นเหมือนที่เราจะปริ้นเอกสารปกตินะครับแต่เราไม่กดปริ้นนะครับให้มาเลือกตรงนี้นะครับก็คือ Microsoft Print to PDF นะฮะตรงนี้นะครับอันนี้เครื่องผม default ไว้ที่ตรงนี้แล้วนะครับก็สามารถปริ้นออกมาได้เลยนะครับเราก็คือสามารถมาดูก่อนว่าหน้าที่เรานะฮะเอามาจะทำเป็น PDF เนี่ยครบถ้วนถูกต้องไหมนะครับมาเต็มหน้าไหมอะไรไหมประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็มา 2 หน้านะครับก็สามารถที่จะกดปริ้นตรงนี้นะครับเขาก็จะแปลงเป็น PDF ให้ได้เลย แล้วก็ไปเลือกที่ Save File นะฮะสมมุติว่าเราเซฟไว้ที่ตรงนี้นะฮะเป็นเลข 123 แล้วก็กด Save เขาก็จะ generate ขึ้นมาเป็น PDF ให้นะฮะ ไฟล์มันก็จะไปเซฟอยู่ที่โฟลเดอร์ที่เราเลือกนะฮะ ก็คือไฟล์นี้เนาะ ก็เปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเต็มหน้าเราเป็นแนวนอนนะครับ เราทำเป็นแนวนอนเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เทคนิคที่ 2 ก็คือนะฮะ เราสามารถใช้นะครับไฟล์ แล้วก็มาที่ export ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะ default ไว้ที่ create PDF นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้เรามากดตรงนี้นะฮะ create pdf /xps อันนี้ก็จะมาเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน สมมุติว่าเราตั้งเป็น 234 แล้วก็กด publish นะครับ เขาก็จะ generate ให้เป็น PDF เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็คือมาแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ไฟล์ แล้วมาที่ save as แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ จาก drop down ตรงนี้มาเลือกเป็น PDF ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อสมมุติว่าเราเป็น 345 แล้วก็กด save นะครับ เขาก็จะ generate เป็น PDF ออกมาให้ได้เหมือนกันนะฮะ ลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับ ทีนี้สมมติว่าถ้าเราต้องการทำเป็น PDF นะครับ จากข้อมูลหลายชีตนะ สมมุติว่าเราจะเอา 2 ชีตนี้นะครับชีตนี้นะครับจะเป็นสีฟ้าเนาะ ไฮไลท์สีฟ้านะครับ แล้วก็ตัวหนังสือสีแดงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฮไลท์สีเหลือง ตัวหนังสือสีดำ เราจะทำนะครับทั้งหมด 2 ชีตนี้ให้เป็น PDF อยู่ในไฟล์เดียวกันเลย สามารถทำได้ยังไงนะครับ เราก็แค่นะครับไปเลือกชีตแรกเสร็จแล้วก็กด Ctrl แล้วก็ไปเลือกชีตที่ 2 ที่เราต้องการจะทำแล้วก็สามารถนะครับเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งตาม 3 วิธีที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ สมมติว่าอันนี้ผมใช้เลือกเป็น Ctrl P นะครับ ก็มันก็จะมาเหมือนเดิมนะ ลอง preview ดูนะครับ อันนี้ก็คือ 2 หน้าแรกจะเป็นไฮไลท์สีเหลือง ตัวหนังสือสีดำ แล้วชีตที่ 2 ก็คือหน้าที่ 3 เห็นไหมฮะ มาแล้วนะครับ ก็คือสีฟ้าตัวหนังสือสีแดง ก็จะรวมอยู่ใน PDF ไฟล์เดียวกัน ก็สามารถกด print ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะทำเป็น PDF ให้นะครับ เลือกที่ save ไว้แล้วก็โอเคไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ 3 วิธีในการ export นะครับไฟล์ Excel ไปเป็น PDF นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติ เรานะครับมีไฟล์อยู่แบบนี้นะครับ แล้วนะครับถ้าเรากด Ctrl P ไปเลย นะครับ ก็สามารถทำได้แต่ว่านะครับลองดูนะฮะข้อมูลมันจะมีทั้งหมด 4 หน้า แล้วก็มันจะแหว่ง นะครับ มันจะไม่เต็มหน้านะครับ ตรงนี้เราสามารถเซตได้นะครับ โดยการนะครับ สมมติว่าเราจะปริ้นเป็นแนวตั้งนะครับ เราเปลี่ยนจากแนวนอนเมื่อกี้เป็นแนวตั้งเนาะ แล้วเราต้องการนะฮะปริ้นเฉพาะที่เป็นตัวหนังสือไม่เอาสีที่เป็นขอบตรงนี้นะครับ เราก็มาคลุมตรงนี้นะฮะเฉพาะข้อมูลที่เราจะปริ้นนะครับ ก็คือคลุมไปทั้งหมดเลยนะฮะเอาถึงข้อมูลที่เรามีตรงนี้เนาะแล้วก็กด Ctrl P แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้มาเลือกจาก Active Sheet ตรงนี้เป็น Print เฉพาะ Selection นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันก็จะยังแหว่งอยู่นะครับ สีของไฮไลท์ตรงขอบไม่มาแล้วแต่มันยังแหว่งอยู่นะครับ ยังเป็นสีหน้าแบบนี้อยู่นะครับ กระเดิดอยู่นะฮะ เราก็สามารถมาเซตตรงนี้เพิ่มนะครับ ก็คือ Page Setup นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ให้เป็น Fit to one page นะครับ แล้วก็สมมุติว่าเรา ตั้งความยาวของหน้าไว้เผื่อสัก 2 หน้าก็แล้วกันนะครับ ถ้ามันล้นเกินแล้วค่อยลดลงนะครับ แล้วก็กดโอเค นะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะมาแล้วนะครับ ก็คือ ลงตัวละ 1 หน้านะครับอ่ะ อันนี้มันมีไฮไลท์มาติดมานะครับ เดี๋ยวเราไปเอาไฮไลท์ออกก่อนเนาะ อันนี้คุมมาเกินนะครับ เราจะเอาถึงแค่นี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl P นะครับ แล้วก็ Print Selection เห็นไหมครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือครบถ้วนถูกต้อง เราก็สามารถทำเป็น PDF ได้เลยตรงนี้ นะครับ แล้วก็สมมุติว่าตั้งชื่อไว้เป็น 567 นะฮะ แบบนี้นะครับ ไฟล์มันก็จะไปเซฟอยู่ที่ 567 นะฮะ ก็แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นแนวตั้งแล้วก็มา 1 หน้าพอดีนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ